มาเด้อค่ะ มากินส้มตำส้มตำสูตรเด็ดร้านตำปากเบิร์นผู้ใดได้กินแล้วต้องนั่งไหฮือฮือมาเด้อค่ะ เอาอย่างจ้า เอาอย่าง
เลือกเลยจ้า
นี่แนะนำเป็นส้มตำปูปลาร้าเลยจ้า ทุกๆแล้วก็แซ่บนำเอาอยู่บ่
เอาบ่
Alright, I got this one. I
เมื่อยเด้มัน
อย่าบอกนะว่าว่ามีเงิน
Yes, I think I lost my wallet somewhere, but I don't know.
เกิน ไปพุ่น
ไปพูด
But please,
งดเส้นงดเส้นงดงดเส้น
หมดเส้นหมดเส้น
I'm really hungry.
กินลานหนูเลยไปเลย
ฮังกี้กลับไปพุ่นเก้า
You you come on.
ผมหิวมาก แต่ผมไม่มีตังค์ คุณช่วยผมได้ไหม
ตำซั่วอยู่บ่
Oh, alright. ก็ได้ครับ
อ๋อ
ขอบคุณครับ
ไปนั่งท่าก่อนเด้อ
ผม
ส้มตำจ้า
Oh, thank you. Well, take a seat. Well, what's your name?
เอ่อ คำแพง
My name is John.
Oh, John.
Yes.
Nice to meet you.
Hey, nice to meet you too. <laughs>
วิถีอีสานบ้านเรานั้น คือสวรรค์บนดินนั่นล่ะหวา ชมทุ่งนาน้อยหอยปูปลาเต็มทุ่ง ไผสิลืมลงวิถีอีสานบ้านเรา ส่างว่า มาเด้อมาสู่บ้าน ถิ่นฐานเราม่วนซื่น พี่น้องเอย
ไอ้จอนตัวนี้โอ้ยโอ้ย come on come on
Good afternoon.
นี่สวนเจยเอง เศรษฐกิจพอเพียงของพอเจยนี่ นี่นี่นี่ mango tree กำลังเป็นหน่วยเลยเป็นดอก
What? Oh, เป็น dog
ดอก
dog
ดอกดอกมะพร้าว
มะพร้าว
เออ เอออย่ายิ้ม sorry I'm sorry
<laughs> That's fine. That's alright.
เออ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 
เอาเดี๋ยวหน่อยไปตักน้ำให้กินเด้อ
เลยพากันมาเฮ็ดหยังเบิ่งติล่ะเบิ่ง
What?
เจ้าแม่นี่ใช้คือไผนี่หือ
คือแม่แหละ
อุ้ยอุ้ยมาเฮ็ดหยังอยู่นี่ล่ะลูก คือบ่เห็นไปซอยแม่เก็บหลานเลยมื้อนี้น่ะ
หนูมักอ้ายอ๊อฟ เป็นหยังแม่คือกีดกันแท้
แม่ขอโทษเด้อ เดี๋ยวแม่สิพาไปขอโทษเพิ่นอยู่ร้านปะ
สิสั่งส้มตำบ่
Yes. เอ่อวันนี้ขอแบบพิเศษพิเศษเลย
นี่บ่ Hot sausage papaya salad
That sounds nice. I get it. Uh, about money. Fifty plus fifty is one hundred.
Thank you.
คำแพง
มีหยังพวกเจ้ามีหยังกัน
มื้อนั้นน่ะ มันพากันไป ไปจู๋จี๋กันอยู่เถียงน้อยแล้วข้อยก็ด่ามัน ข้อยก็อยากสิขอโทษที่ข้อยว่าเจ้ามื้อนั้นนำ
คันซั้นเจ้าก็ไปนั่งกับอ้ายจอนก่อนเด้อ
Joy! Come here!
ฮะ ส้มตำหมูยอของดีเมืองอุบลแซ่บแซ่บ นี่ล่ะส้มตำแห่งมิตรภาพ ปะลูก นี่จ้าส้มตำ
มื้อนั้นข้อยขอโทษเด้อที่ข้อยว่าเจ้า
บ่เป็นหยัง ตอนนั้นก็ตอนนั้นสา ตอนนี้เราก็ดีกันเนาะ
Okay, ladies, let's go. แซ่บบ่ลูก แคบหมูหยาบมาก
ขอบคุณส้มตำหมูยอที่เฮ็ดให้เราได้พ้อกัน ข้อยจะท่าเจ้าเด้อ ข้อยรักเจ้าเด้อ โชคดีเด้อจอน
ฉันยังรอ